นี่นะคะ วันนี้เราพามาดูโซนติดถนนลาดยางนะคะ เนี่ยค่ะ นี่โซนติดถนนลาดยางนะคะ แปลงละ 1 ไร่นะคะ ถ้าโซนติดถนนลาดยางนี้ตารางวาละ 3,000 บาทนะคะ เราพามาอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ นี่ ถ้าขุดบ่อปรับถมดินเสมอถนนนะคะ แบ่งพื้นที่สัดส่วนสำหรับปลูกบ้านสำหรับทำเป็นบ่อไว้ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ก็สวยงามนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นทุ่งนานะคะ นี่ฝั่งนี้ก็แปลงละไร่ เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศ รายละเอียดเบื้องต้นเดี๋ยวตุ๊กจะระบุให้ใต้คลิปนะคะ